Trigger ทหารสาวผู้น่าสงสาร เธอมีอดีตอันแสนขมขื่น ผ่านมาทั้งความเจ็บปวดและความทรมาน สูญเสียทั้งเพื่อนพ้องภายในทีมที่จากไป แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังดูแต่ตูดฟังบ้างดิ เมื่อผมเห็นประวัติของ Trigger ครั้งแรกทำให้ผมนึกถึงหนึ่งในเกมหมาของหลายๆคน พูดแล้วอดใจไม่ไหวด้วยเวลาแต่งปืนโดดร่มไปซัดกับคนแล้วเว้ย เดี๋ยวก่อนจะไปเกมอื่นเรามาเล่นเกม Zenless Zone กันก่อนนะฮะ เรามาดูวิธีการเล่นและสกิลของ Trigger กัน เริ่มกันที่การโจมตีธรรมดา Trigger นั้นโจมตีธรรมดาออกไปทั้งหมด สี่ ครั้ง ในส่วนของการโจมตีธรรมดานั้นสามารถที่กดโจมตีค้างได้ ในส่วนของการกดโจมตีค้างนี้จะเป็นการเก็บเกจ perk นะครับ โดยหลอดเก็บ perk นั้นจะอยู่ทางด้านซ้ายมือบนเลย ทันทีที่คุณกดโจมตีค้าง Trigger นั้นทำการม้วนหลังแล้วก็นั่งยิง แล้วเมื่อคุณปล่อยปุ่มเธอนั้นก็ทำการนอนยิงแถมไปหนึ่งนัดก่อนลุกขึ้นมา และมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนั่นก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องนอนยิงก็ได้ คุณอยากลุกเลยแค่ dash หนึ่งครั้งครับแล้วก็วิ่งไปใส่สกิล หากคุณปล่อยการโจมตีนะครับจะเป็นการนอนยิง ดังนั้นแล้วคุณจะไม่สามารถใช้สกิลต่อได้ ต้องรอจนกว่าจะลุกขึ้นมาแล้วค่อยวิ่งไปหรือว่าสลับตัวนะฮะ โดยการนั่งยิงหนึ่งนัดคุณจะได้เกจ perk มาทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้ม ซึ่งหลอดเก็บเกจนั้นเต็มที่ หนึ่งร้อย แต้ม ดังนั้นคุณก็ต้องนั่งยิง สี่ นัด ทันทีที่คุณปล่อยก็จะมีการ Quick Exit เกิดขึ้นด้วย โดย Quick Exit ของ Trigger จะเป็นการสลับตัวละครก่อนหน้า และในระหว่างที่คุณนั่งยิงนี้หากคุณโดนโจมตีนะครับ จะหลบให้คุณแบบอัตโนมัติ หนึ่ง ครั้ง สมมตินั่งยิงอยู่แล้วโดนโจมตีปุ๊บไม่ม้วนตัวหลบเลยฮะ และคุณก็จะเห็นอะไรกระเพื่อมนะฮะ นั่นก็คือบั้นท้ายสุดเงาของเธอนั่นเอง โดยการหลบอัตโนมัตินี้จะใช้ได้ทุก แปด วินาทีนะครับ เอาล่ะมาดูในส่วนของการทำงานของ perk กัน เมื่อตัวละครหลักที่อยู่บนสนามโจมตีนะครับ Trigger นั้นก็จะโผล่มาช่วยเราโจมตี โดยสำหรับ perk สีฟ้านี้ทุกๆ สาม วินาที Trigger จะออกมายิงได้ หนึ่ง ครั้ง และในการช่วยยิงนี้จะมีการยิงแบบ สอง รูปแบบนะครับ โดยในรูปแบบธรรมดานั้นจะใช้ perk สาม แต้มนะครับ ก็จะมีการโจมตีปกติ พุ่งโจมตีหลบหลีกสวนกลับสกิลพิเศษ แล้วก็ support รวดเร็ว กับอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เป็นรูปแบบพิเศษนั่นคือรูปแบบทาทารัส โดยส่วนนี้คุณจำเป็นที่ต้องใช้สกิลแบบกดใช้พลังงานนะครับ support จู่โจมแล้วก็ ultimate ในส่วนนี้ใช้ perk ห้าแต้มแล้วก็ทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนั้นจะเกิดขึ้นได้ สอง ครั้ง ทีนี้เรามาดูความแตกต่างกัน สมมุติ Anby กดปาดไปทีนึงก็จะเป็นการใช้แบบธรรมดา แต่เมื่อคุณกดสกิล Anby ค้างนะครับ จะเป็นการใช้พลังงาน Trigger นั้นก็จะออกมายิงรัวๆเลย เพราะเป็นการใช้รูปแบบทาทารัส ถัดมาเรามาดูที่สกิล อี เอ็กซ์ ของ Trigger กันบ้าง เมื่อคุณกดใช้สกิล Trigger จะวิ่งเข้าไปฟันมอน และให้คุณสังเกตที่หลอด perk นะครับจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม ในระหว่างที่หลอดเปลี่ยนเป็นสีส้มนี้จะไม่ใช้เกจ perk นะครับ และการออกมาของ Trigger นั้นไม่มี cooldown ครับ จากปกติ Trigger นั้นจะโผล่มาทุกๆ สาม วินะฮะ แต่เมื่อเป็นเกจส้ม Trigger จะโผล่มาเรื่อยๆเลย โดยเธอนั้นจะโผล่มาได้ สี่ ครั้งต่อการกดสกิล อี เอ็กซ์ หนึ่ง ครั้ง แต่ก็ต้องรีบตีก่อนเวลาหมดด้วยล่ะ สำหรับ ulti นั้นก็ทำงานเหมือนสกิล อี เอ็กซ์ เลยนะครับ โดย ulti นั้นจะให้เรามาอีก หก stack หรือว่าการโผล่มา หก ครั้งนั่นเอง โดย stack ในเกรดสีส้มนี้จะสะสมได้ทั้งหมด สิบ แต้ม แน่นอนว่าเราเอามารวมกันได้นะครับ กด ulti ได้ หก แต้ม แล้วก็สกิล อี เอ็กซ์ ไปได้อีก สี่ แต้ม ก็เป็น สิบ แต้มนั่นเอง คุณอาจจะดองพลังงานเอาไว้แล้วยัด damage ตอนมันล้มแบบทีเดียว สิบ stack ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถ passive ของ Trigger กันบ้าง เธอนั้นสามารถที่จะแปะตัวคูณเพิ่มได้นะครับ แม้ว่ามอนจะไม่ล้มก็ตาม หากคุณอัพ passive ถึง F นะครับ ก็จะแปะได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือ monster ตัวนี้ก็จะโดน damage แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และแน่นอนว่าตัวคูณนี้ก็มีผลตอนที่มอน stun ด้วยเช่นกัน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับ Trigger ในระหว่างที่เขากำลังนั่งยิงอยู่นั้น เราสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายหรือว่าขวาก็ได้ โดยการทำงานนั้นจะคล้ายๆกับบิลลี่เลยนะครับ และระหว่างการนอนยิงนั้นก็จะเป็นอมตะนั่นเอง หากเห็นศัตรูโจมตีมานะครับ ก็เพียงแค่เคลื่อนที่ให้ถูกจังหวะ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการ dodge ในระหว่างที่นั่งยิง หรืออยากจะกดหลบแบบลุกขึ้นมาเลยก็ได้ มาดูการสวมใส่ Disc และ Stat ของ Trigger กันสำหรับ Disc หลักๆของ Trigger นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง เซต โดยส่วนนี้จะเป็นเซตสี่ชิ้นนะครับ ซึ่งก็คือ Shock Star Disco กับ Shadow Harmony โดยหากคุณต้องการให้ Trigger เป็นตัว stun ไวนะครับ แนะนำให้ใส่เซต stun นั่นเอง เนื่องจากว่าการโจมตีนอกสนามของ Trigger นั้นนับเป็นการโจมตีปกตินะฮะ แล้วก็เป็น damage Aftershock ด้วย กับอีกเซตหนึ่ง Shadow Harmony นะครับจะเป็นเซต Aftershock โดยเซตนี้จะเน้นไปที่การทำ damage นะครับ หากคุณมี Soldier Anby ด้วยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ และอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ เมื่อเรามี crit rate เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มค่า Def ให้แก่ Trigger นะครับ หากเราทำ crit rate สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Aftershock ที่ Trigger ทำนั้นก็จะเพิ่มค่า Def ให้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย หากเราใส่เซตนี้เราก็ทำ crit rate เพียงแค่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์และตัว Disc นั้นจะแจกอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ทำให้การ build crit rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นง่ายขึ้น นอกจากนั้นยังเป็นการทำให้ damage โดยรวมของ Trigger นั้นแรงขึ้นอีกด้วย มาดูกับ stat หลักของ Disc ที่สวมใส่กันบ้าง โดยชิ้นที่ สี่ นะครับแนะนำให้เป็น crit rate นะฮะ เนื่องจากว่าเราจำเป็นที่ต้องทำ crit rate ให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็ไปลุ้นดวงกับ sub stat นะฮะที่ต้องลง crit rate ให้ถึง สิบสาม sub ถัดมาชิ้นที่ ห้า นะครับ แนะนำให้ใส่เป็นโบนัสไฟฟ้า แต่หากใครไม่มีนะฮะ ก็ใส่เป็น เอ ที เค หรือว่า Pen ก็ได้ ส่วนชิ้นที่ หก นั้นก็ใส่เป็น Impact นะครับ เนื่องจากว่าตัวละคร Trigger นั้นก็ยังคง stun ได้ดี มาดูที่ sub stat นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็น crit rate นะฮะ เนื่องจากว่าจำเป็นที่ต้องทำ crit rate ให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถัดมาถ้าหากว่ามี crit damage หรือ Attack เปอร์เซ็นต์ติดมาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ วิธีการอัพสกิลนะฮะ ก็แน่นอนว่าต้องเป็น core skill คือ เอ บี ซี ดี เนื่องจากว่าให้ตัวคูณในระหว่างที่มอนยังไม่ล้ม และสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคือการโจมตีปกติ เพราะความสามารถในการโจมตีนอกสนามของ Trigger นั้นอยู่ที่เลเวลการโจมตีปกติเลย เรามาดูกับอาวุธ Trigger ในส่วนของ W Engine กัน เช่นเคยนะครับในส่วนของอาวุธนั้นผมก็จะจัดเป็นอันดับความน่าใช้ มาที่อันดับหนึ่งนะฮะอาวุธประจำตัวอยู่แล้ว เป็นอาวุธที่ทำให้ตัว Trigger เองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของคุณนั้นทำ damage ได้แรงขึ้นมากๆ โดยเมื่อผู้ใช้นะครับทำ Aftershock เป็น damage ไฟฟ้า เป้าหมายนะฮะจะถูกลดพลังป้องกันลง ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่พอนะฮะยังเพิ่ม Impact ให้กับ Trigger อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย โดยความโดดเด่นของอาวุธชิ้นนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของการลดพลังป้องกันเลย ที่ทำให้ตัว ดี พี เอส ที่ยืนสนามนั้นทำ damage ได้แรงขึ้นเยอะ ถัดมากับอาวุธชิ้นต่อไปนะครับกับประจำตัวของชิงยี่ ซึ่งสามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับหากคุณไม่มีประจำตัว และการได้รับ Impact ของอาวุธชิ้นนี้นะครับนั่นก็คือการโจมตีปกติ และการทำ damage นอกสนามของ Trigger นั้นก็ทำให้คุณได้ Impact ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากอาวุธชิ้นนี้ และเพิ่มโบนัสความเสียหายให้กับทั้งทีมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมากันอันดับสามนะครับกับอาวุธถาวรหรือว่าอาวุธที่หลุด rate แล้วก็จะได้มานั่นเอง จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้นนะฮะ ก็จะมีอาวุธของโคเลด้าแล้วก็ไลเคออน โดยส่วนของไลเคออนนั้นจะเน้นวิธีการทำ stun นะฮะ โดยการโจมตีปกติจะได้ค่า Des เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาวุธของโคเลด้านั้นแน่นอนว่า Trigger อยู่นอกสนามนะครับ ก็จะได้พลังงาน แล้วเมื่อคุณสลับออกมากดใช้สกิล เอ็กซ์ นะครับ ก็จะได้ Impact สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการกดใช้ หนึ่ง ครั้ง และสุดท้ายกับอาวุธสายฟรีอย่างฟอสซิลนะครับ ต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่มีแล้วนะฮะ ความสามารถคือหากศัตรูมีเลือดที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะได้ค่า Des ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง หรือหากใครมีอาวุธที่เพิ่ม crit rate นะครับ ในสายอื่นก็สามารถใส่ได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าจะไม่ได้ความสามารถนะครับ เอาล่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ gameplay กัน Richman Shop กับ Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ในหัวข้อสุดท้ายการจัดทีมและ gameplay นะฮะ มาดูกันว่าทีมไหนทำเวลาได้เร็วที่สุด โดยจะเป็นการจัดทีมที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดในฉียู patch หนึ่งจุดหก นะครับ ชั้นสุดท้ายห้องที่สองมอนแพ้ไฟฟ้า และเอเวอลินก็อยู่ในนั้นที่มอนไม่แพ้ไฟ สุดท้ายไม่นับมิยาบินะครับ เพราะว่าเป็นตัว bug มาดูทีมแรกนะครับโซเจอร์แอนบี้หัวหอกผู้นำ After Shock โดยทำเวลาได้รวดเร็วที่สุดนะครับที่ สี่สิบแปด วินาที และแน่นอนว่าชิวในรอบนี้ buff ไฟฟ้านะครับ ก็เลยไม่แปลกใจที่เป็นอันดับหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามมาติดนะครับกับทีมไฟฟ้าเช่นกันนั่นก็คือยานางิ ซึ่งยังรุนแรงเช่นเคยนะครับกับพลัง Disorder ของเธอแล้วก็ที่สำคัญเล่นง่ายมากๆ ในส่วนของทีมที่สามนั้นตามมาติดแล้วนะครับกับทีมเอเวอร์ลินที่มอนไม่แพ้ไฟก็ตามก็สามารถทำเวลาได้ดีนะฮะ หากเอาไปตีกับมอนที่แพ้ไฟอย่างฮิวโก้แล้วก็ทำเวลาได้ดีกว่านี้แน่นอน ทีมที่สี่กับฮารุมาสะนะฮะผมก็ทดสอบมาเหมือนกันนะ ต้องบอกตามตรงว่าเป็นอะไรที่แปลกๆนะครับ เพราะปกติแล้วเราจะเอา stun ทำให้มอน stun ก่อนแล้วค่อยหยิบฮารุมาสะออกมา แต่ในจุดนี้เราต้องเอาฮารุมาสะยืน field นะครับ ก็คือการยิงยิงยิงเก็บประจุชาร์จแล้วก็ยิงยิงยิงต่อไป แต่สุดท้ายแล้วพลังแห่งการซ้ำมอนของเขาก็ไม่ได้ทำเวลาให้แย่ลงนะฮะ และทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีมที่สนุกสุดมันมากๆ มาด้วยพลังแห่งการเจาะเกราะแบบเต็มเปี่ยมนะครับทั้งอาวุธของ Trigger แล้วก็สกิลของนิโค แถมมาด้วยพลังแห่งการ Quick Assist นะครับที่นิ้วอาจจะพันกันนิดหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ Cancel Animation ของ Trigger นะครับจะทำให้ทีมนี้เก่งขึ้นมากๆ โดยจะเป็นในส่วนของการชาร์จยิงแล้วก็ dash ของ Trigger นั่นเองเอาล่ะก็มีประมาณนี้นะครับผมเราไปดูshowcase สองทีมแรกเลยดีกว่าที่ทำเวลาได้เร็วที่สุด จะ damage รุนแรงและสุดมันแค่ไหนไปดูกันเลยครับ เอาล่ะเรามาดู gameplay สำหรับทีมที่ทำเวลาได้ค่อนข้างรวดเร็วนะฮะ นั่นก็คือทีมอ่าแอนบี้ Trigger แล้วก็แอสตาเหยานั่นเองนำ Trigger ออกมาเก็บเกจ perk นะครับ ยิงไป สี่ ครั้ง ยิงเสร็จปุ๊บก็ quick assist ออกมาได้เลยนะฮะ ไม่จำเป็นที่ต้องรอ Trigger นอนหมอบยิง เป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยสำหรับการมีแอสตาเหยา จังหวะไหนเห็นว่า Trigger มีพลังงานนะครับ ก็อย่าลืมแวะเอา Trigger นั้นมากดใช้สกิลด้วย มาดูที่แอนบี้นะครับ ปาดไป สาม ทีจากนั้นสกิล อี เอ็กซ์ อะปาดไปอีก สาม ทีและ dodge สวนกลับได้มาอีกสาม stack อะปาดไปอีก สาม ทีปาดอย่างนี้ปาดรัวๆไม่พอใจนะครับผมลงมาด่าเลยเฮ้ยพี่ปาดหน้ารถผมทำไมอะเฮ้ยคนละปาดแล้วน้องสำหรับการเล่นแอนบี้นั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อย parry นะครับจะเป็นการ dodge สวนกลับนะฮะเพื่อเก็บ stack แล้วก็ปาดได้อีกแล้วนะครับ ใช้ทาทาลัสกันไปนะฮะโอ้โหชื่อโคตรเท่เลยนะครับมาที่ Trigger นะครับมีพลังงานฮะสกิลสักทีหนึ่งต่อมายังแอนบี้นะฮะเห็นตัวคูณมอนล้มปุ๊บ ulti ทันที ซ้ำไปครับแล้วเข้า chain มาที่แอสตาเหยาจากนั้น chain ไปที่แอนบี้นะครับบอกลาด้วยการ cancel นะฮะแล้วปาดไปสามทีสุดท้ายครับผม มาดูกันอีกทีมนะครับผมสลับทีมที่เรียกว่าเล่นง่ายเหมือนกันนะฮะนั่นคือทีมยานางิ แถม damage ก็ดีด้วยแค่พลัง Disorder เพียวๆของเธอเนี่ยมอนกีกี้ก็หายไปหมดเลย เอาละแล้วก่อนเข้า fight นะฮะอย่าลืมเก็บ stack ของ Trigger ด้วยนะฮะยิงไปสี่นัด หากคุณเลือกที่นอนยิงนะฮะไม่ dash ก็จะเสียเวลาลุกนิดหนึ่งเพราะว่าจะตื่นสายไม่เกี่ยวอะไรกันวะเอาละมาที่ยานางินะครับผมกดสกิลครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ตีธรรมดายาวๆเลย หรืออยากจะ parry ก็สามารถ parry ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่แอนบี้นะฮะเนื่องจากว่าแอนบี้นั้นจำเป็นที่จะต้อง dodge สวนกลับเอาล่ะมีพลังงานก็ซ้ำกันไปครับผมและตามไปด้วย ulti โอ้โหมอนกำลังติดช็อตเลยนะครับยับยับกันไปโดน Disorder ไปอีกหกแสนนะฮะแต่มอนเลือดไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่ต้องบอกเลยว่าหลังๆมานี้มอนค่อนข้างที่เลือดเยอะมากๆเลยนะครับ อ่าเราตีธรรมดากันไปมีพลังงานครับ Disorder ไปอีกทีนึงอีกหกแสนนะฮะก็ยังไม่ลดขออนุญาตซ้ำไปด้วย ulti ของ Trigger เพื่อเข้า stun chain มาที่ยานางินะฮะและตามไปด้วยแอสตาเหยาแต่แล้วรอบนี้ผม chain มาสุดทางนะครับเพราะผมจะเอา Trigger มากดสกิลนั่นเองสะสมกันให้ครบสิบ stack นะครับเพื่อแลกส่วนลดล้อเล่นนะฮะเพื่อจะเอายานางิมาตีรัวๆเลยนะครับในส่วนนี้ Trigger ก็จะได้ซ้ำมอนตอนที่มอนล้มด้วยเพราะว่า Trigger จะออกมารัวๆนะครับแบบไม่มี cooldown แล้วไปจบกันไปกับทีมยานางิ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละคร Trigger นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายทีมมากๆแถมใช้งานค่อนข้างง่ายด้วยถ้าหากไม่ติดตรงที่ว่าจะต้องปั้น crit rate ให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมเป็นตัวละคร stun ที่คุณสามารถที่เอาเวลาไปทำ damage ได้ด้วยนะครับหรือหากคุณต้องการที่จะเร่ง stun ก็สามารถที่จะใส่ stun สองตัวได้และมีตัวคูณในระหว่างที่มอนยังไม่ล้มด้วยนะครับ รวมถึงอาวุธประจำตัวนะฮะที่สามารถเจาะเกราะได้ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นทำ damage ได้แรงขึ้นไปอีกทำให้ทั้งทีมนั้นทำ damage ได้แรงขึ้นมากๆส่วนตัวผมนั้นกดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ออก ก็ดองไว้ไปกดในแผ่นหน้าแล้วกันนะครับสำหรับบ้าน Mockingbird นะฮะที่มาถึงสองตัวละครด้วยกันสำหรับใครที่รอวิเวียนกับฮิวโก้อยู่ก็สามารถที่รอกดกันได้เลยหรือหากใครเชื่อมั่นใน Trigger นะครับจะกดไว้รอหุ้นขึ้นก็มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะฮะเช่นเคยนะครับผมกดวันนี้เล่นวันนี้สนุกวันนี้นะครับถ้าหากไม่อวยก็ไม่ต้องกดโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม